วันนี้มาทำไก่ปั่นกัน เริ่มจาก ไก่ดิบ เอาไปหั่นก่อน หั่นเสร็จแล้ว เอาไปต้มกัน ตอนต้มอ่ะ อย่าลืมใส่น้ำส้มสายชูกับเกลือด้วยนะ เพราะเดี๋ยวมันจะเหม็นคาว ไป ไปต้มกันเลย รอน้ำเดือดก่อนนะ ที่บอกอย่าลืมเกลือและน้ำส้มสายชู น้ำเดือดแล้ว ใส่ไก่กัน ที่สำคัญอย่าลืมเอาฟองออก หลังจากไก่สุก เขาบอกว่าต้องน็อกน้ำแข็ง ดับคาว ไก่ น้ำแข็ง เอาลงไป กลายเป็นไก่แช่แข็งอย่างเงี้ย ลองดู หลังจากนั้นเขาบอกว่าทิ้งไก่ไว้ให้เย็นก่อน แต่ขั้นตอนต่อไปอ่ะ ใช้เวลาสุดเลย เขาบอกให้ฉีกไก่ให้ละเอียด เอามาบีบให้เล็กที่สุด ไปบีบน้ำไก่ออกกัน เอาจริง เหม็นคาวตั้งแต่ยังไม่ปั่น เดี๋ยวลองไปปั่นกัน เขาบอกว่าถ้าจะทำให้อร่อยเนี่ย ต้องปรุงด้วย ใส่พีนัท ใส่นู่นนี่นั่น แต่วันเนี้ยอยากกินไก่ปั่นเพียวๆ มาดูกัน แดกได้ไหมเนี่ย ไก่ของเรา ใส่ลงไปเลย เติมน้ำสะอาด ไก่ 2 ขีดอะมีปริมาณโปรตีนประมาณ 40 กว่ากรัม เสร็จแล้ว ไปชิมกัน เอาจริง รสชาติก็ไม่ได้แย่มากนะ แต่ถ้าต้องกินทุกวันอะไม่ไหวหรอก ที่สำคัญทั้งหมดเนี่ย ใช้เวลาชั่วโมงกว่า ถ้ามีเวลาก็ทำได้นะ แต่หนิงไม่ผ่าน โอเค ไปดูสูตรต่อไปในคลิปหน้านะคะ